นี่เป็นภาพเก่าเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะครับ รถยนต์คันนี้ป้ายทะเบียนเป็นป้ายเหลืองนะครับแล้วก็คุณจำรูนนั้นมาติดต่อ ขอเช่ารถออกไปขับนะครับ ก็สงสัยนะครับว่า รถป้ายเหลืองลักษณะแบบนี้นะครับวิ่งออกรับผู้โดยสารเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะครับคือเมื่อปี 2505 นะครับ แต่ว่าไม่มีโป๊ะไฟข้างบนว่าเป็น รถแท็กซี่นะครับ แล้วจะเรียกว่าเป็นรถแท็กซี่ในสมัยนั้นได้หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับผู้โดยสารพอเห็นรถวิ่งมา ก็โบกนะครับสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าเป็นรถแท็กซี่เหมือนอย่างปัจจุบันนี้ก็ดูยากนะครับนอกจากป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายเหลืองเท่านั้นนะครับ นี่แค่คิดเล่นๆนะครับเพราะว่าดูหนังมานะครับเห็นรถแท็กซี่ในรุ่นเดียวกันบางทีก็มีโป๊ะนะครับและแท็กซี่คันนี้ก็สวยหน่อยนะครับถูกเขาจี้นะครับแล้วก็ ขโมยเอารถคันนี้ไปนะครับ นี่จากหนังนะครับเมื่อปี 2505 นะครับเรื่อง มนต์รักบ้านนานะครับซึ่ง ผมเคยฉายให้ดูแล้วนะครับแต่วันนี้หยิบมาเป็นประเด็นนะครับเนื่องจากว่าเห็นรถสวยนะครับจริงๆไม่เกี่ยวกับ <laughs> จะเป็นรถแท็กซี่หรืออะไรนะครับแต่ว่าเห็นรถในอู่นี้สวยหลายคันนะครับเห็นไหมครับรถจิ๊บก็มีนะครับแล้วรถแท็กซี่รถกุดังก็มีนะครับแล้วก็นี่คือถนน ในซอยนะครับที่วิ่งในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นซอยเล็กนะครับแล้วก็ถนนที่อยู่ด้านหลังนะครับที่เห็นรถวิ่งกัน ด้านหลังกันขวักไขว่นะครับนั่นคือถนนใหญ่นะครับ61 ปีที่แล้วนะครับ ถนนข้างๆยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับกรุงเทพก็ยังมีทุ่งนานะครับหนังก็ไปถ่ายทำไว้นะครับ ภาพเก่าๆแบบนี้หาดูยากนะครับนอกจากจะหาดูจากหนังนะครับซึ่ง เป็นภาพที่เคลื่อนไหวนะครับผมชอบดูแบบนี้แหละครับดูแล้วก็นำมาคิดนะครับนำมา ถามท่านผู้ชมแหละครับว่าดูแล้วเคยคิดอะไรเกี่ยวกับภาพเก่าๆแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ